สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ สาธิตเกี่ยวกับการใส่ ลายน้ำนะครับลายน้ำเกี่ยวกับการแสดงแบรนด์ของเรานะครับผม เกี่ยวกับรูปโปรไฟล์ของเราที่จะขึ้นอยู่ใน มุม จอมุมหน้าจอ ด้านขวามือด้านล่างนะครับ มีน้องๆบางช่องขอมานะครับว่าอยาก ถามมาว่าทำยังไงบ้างผมจะได้สาธิตให้ครับผมอาจจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่ เป็น ผู้ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับอยากจะใส่ลายน้ำ ในคลิปวิดีโอของเราทุกคลิปที่เวลาเขาเปิดขึ้นมานะครับเปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาจะมีรูปโลโก้ ช่องโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นรูปลายน้ำอยู่ในคลิปวิดีโอเราจะใส่ตลอดคลิปหรือว่าจะใส่แค่ตอนท้ายคลิปตอนไหนเราก็ไปแต่งค่าตรงนั้นได้นะครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผม ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับเรามาเริ่มสร้างแบรนด์ของช่องเราเลยนะครับผม ไปที่โครมนะครับสร้างแบรนด์ของช่องนะครับใส่ลายน้ำรูปลายน้ำของคลิปวิดีโอของเราทุกคลิปนะครับ จะขึ้นให้เราโดยอัตโนมัติถ้าเราตั้งไว้แล้วนะครับผมทุกคลิปที่เราอัปโหลดลง YouTube นะครับ โอเคนะครับคลิกที่โครมนะครับแล้วจะมาอย่างนี้ครับของผมจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าท่านต้องพิมพ์หาเองนะครับผม พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์ค้นหาข้างบนนะครับ ครับผมจะพิมพ์อย่างนี้นะครับ studio dot youtube dot com slash channel นะครับผม แล้วก็คลิกนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกนะครับผมพิมพ์ค้นหาเสร็จแล้วก็คลิกจะพาเรามาที่หน้า studio youtube dot com นะครับตรงที่หน้า dashboard นะครับผมเนี่ยตรงหน้านี้จะมีสิบรายการซ้ายมือสุดนะครับ เรามาดูหมายเลขเก้านะครับผม เราจะแตะตรงที่ไม้กายสิทธิ์นะครับหมายเลขเก้านะครับ นี่ครับไม้กายสิทธิ์ถ้านับจากทางข้างล่างลงมาก็อันดับที่สองนะครับคลิกตรงนี้จะพาเรามาที่หน้าอ่าอ่า หน้าแดชบอร์ดของช่องนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูหน้าแดชบอร์ดของช่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีสามรายการนะครับสามแถบนะครับเรามาเลือกแถบที่สองนะครับ การตกแต่งช่องนะครับผม ครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับการปรับแต่งช่องโทษทีครับผม การปรับแต่งช่องเราคลิกนะครับคลิก ตรงแถบที่สองนะครับ การปรับแต่งช่องนะครับ จะออกมาอย่างนี้นะครับ อาการแสดงแบรนด์นะครับ จากการกดแต่งช่องการแสดงแบรนด์นะครับ การแสดงแบรนด์นะครับ นี่ผมเลื่อนลงมาทางล่างนะครับ เราก็ถึงที่แล้วครับผม เลื่อนขึ้นไปบนเราจะตรงนี้ภาพจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ตรงที่เราจะใส่ลายน้ำนะครับผม จะซูมให้ดูนะครับ ลายน้ำของวิดีโอ ลายน้ำจะปรากฏบนวิดีโอของคุณ ที่มุมบนขวาของโปรแกรมเล่นวิดีโอครับผม แล้วเราก็จะแต่งกันที่นี่นะครับผม มันจะมีโปรแกรมให้เราเลือกนะครับผม เราแต่งแต่งยังไงซูมให้ดูครับ ให้ชัดๆนะครับผม เวลาที่แสดงนะครับระบบ ตอนท้ายวิดีโอนะครับ แล้วแต่เราจะแตะกำหนดแล้วถ้าที่สองก็คือตรงที่จุดตรงนี้ก็คือขวามือนี่ก็กำหนดเวลาเริ่มต้นนะครับ เรากำหนดเองได้เราเลื่อนเองได้นะครับ เราเลื่อนลูดไปตามซ้ายมือขวามือตรงนี้ได้นะครับ มันจะอยู่ทางของผมตั้งไว้ตรงนี้ครับ ผมตลอดวิดีโอนะครับ ผมตั้งไว้ตลอดนะครับ ปุ่มสุดท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมตั้งเรียบร้อยนะครับ ในการที่ตั้งเรียบร้อย เราจะมาที่ตรงนี้นะครับ มาตรงข้างบนนะครับ มามุมบนขวามือสุดนะครับ ตรงรูปเป็นสีเทานะครับ รูปสีเทานะครับ แถบสีเทาที่เป็นการบอกว่าเผยแพร่นะครับ ตอนที่ยังเราไม่กดจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ผมหมายถึงว่าผมกดแล้วตรงมือชี้นะครับ ผมกดแล้วมันจะเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ เผยแพร่ ตอนนั้นตอนที่ยังไม่กดที่เรายังไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่ยืนยันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เรากดแล้วก็จะเป็นสีเทาอย่างที่ผมให้ดูนะครับ การเปลี่ยนก็จะกลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะไรประมาณนั้น เราจะมาเปลี่ยนแบรนด์ ลายน้ำของเรานะครับ เปลี่ยนได้น้ำออก แล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เราก็แก้ไขเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่คลังรูปภาพเรานะครับ ก็แตะเข้าไปเลือกรูปภาพได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับตัวอย่างอันนี้ที่ว่าผมทำไปแล้วนะครับ หมายถึงว่าวิดีโอที่ผมทำไปแล้วครับ ผมให้ดู เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ผมมันจะขึ้นโชว์ด้านนี้นะครับ ขวามือด้านขวามือนะครับ ด้านล่างนะครับของคลิปของคลิปวิดีโอของเรานะครับ ทุกคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ แต่สำหรับของผมในมุม ซ้ายมือสุดด้านบน อันนี้ผมใส่เองในในคลิปวิดีโอของเราในการทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ไม่มีนะครับ แต่อันที่ผมว่าที่ผมให้ทำตรงลายน้ำตรงนี้นะครับ ที่แนะนำวันนี้คือว่า เราไม่ต้องไปเดือดร้อนอีกเลยนะครับ เราแต่งไว้ทั้งครั้งเดียวนะครับ เราตั้งค่าไว้ครั้งเดียว เราไปจัดแต่ง แบรนด์ของเรานะครับ ใส่ลายน้ำของเราไว้ ทุกคลิปวิดีโอของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ช่างนะครับ จะเป็นไลฟ์สดก็ขึ้นหมดครับ ลายน้ำจะขึ้นให้เราหมด เพราะว่าเราตั้งค่าไว้ตรงนั้นแล้วนะครับผม YouTube จะขึ้นให้เราหมดนะครับ จะเป็นตรงนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ สมมติเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของช่องนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงไปตรงเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตามที่บอกนะครับในเข้าตาม ขั้นตอนตามที่บอกนะครับ แล้วก็มาถึงตรงที่ว่าลายน้ำนี่แหละครับผม ก็จะได้อย่างที่ท่านต้องการนะครับ เราจะเปลี่ยนวันไหนก็ได้นะครับ การนี้การทำง่ายๆนะครับ ผมว่าการทำอย่างนี้ก็ การปรับแต่งก็ไม่ถึงห้านาทีนะครับ สั้นๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ใช่มีแต่อันนี้เดียวนะครับ การปรับแต่งช่องก็มีหลายขั้นตอนอยู่นะครับ มี แบบว่าภาพ หน้าปกนะครับ บางคนก็ยังใส่ไม่เป็นนะครับ หน้าปกของช่องนะครับ หน้าปกของช่องจะเป็น ด้านบนขึ้นไปนิดนึงนะครับ ผมรายการบนขึ้นไปนิดนึงที่ว่าการเราจัดแต่งช่องนี่แหละครับ ก็เหมือนกันนะครับแต่หลายมีโอกาสคราวหน้าผมจะได้นำเสนอสำหรับบางท่านนะครับ แต่แต่เพื่อนพี่ๆน้องๆ YouTube ที่ทำช่องนะครับ ที่ทำช่อง YouTube ทุกคนก็จะส่วนมากก็จะรู้กันหมดนะครับ การอ่านใส่ภาพหน้าปกนะครับ ภาพหน้าปกช่องครับผม ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ผมนี่ตัวตอนนี้ให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับตรงมุมขวามือตรงที่สอนชี้นะครับ ผมขวามือด้านล่างครับผมให้ตัวตัวอย่างครับผม
ครับผม ก็ ดูกันไปแล้วก็ คงจะคงพอทำกันได้นะครับผม ก็ฝากคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นติชมได้นะครับผมแสดงความคิดเห็นติชมได้นะครับผม สำหรับ ที่นำเสนอไปแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดประโยชน์แก่ ผู้ที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับ ผมก็ดีใจนะครับถ้าทุกคนนำไปใช้ได้ที่อยากต้องการอยากจะใส่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อว่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม